สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่ 8 นะครับ วันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน สุขสันต์วันลอยกระทงครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนของวันอังคารก็จากลอยกระทงก็เปลี่ยนเป็นลอยอังคารมาซ่าน <laughs> เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขครับกับเทศกาลของเรานะครับ กลับมาปีนี้คึกคักนะ ก็หลังจากโควิด 3 ปีนี้เทศกาลต่างๆ ไม่มีปรากฏเลยนะ ปีนี้ปีแรกที่จัดเต็มนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ขอให้สนุกครับกับคืนวันลอยกระทงนะ แต่ว่าระหว่างวันก็เอาลาวไปตำกันก่อนนะครับ เด่นหวยลาวรวมวันนี้เด่นไปที่ 52 นะครับ 52 มากับ 4713 นะครับผม ไหลอยู่ช่วงนี้จริงๆ ไหลอยู่ที่ 13 เนาะ มาทุกวัน 5 มา 52 ครับ 54 57 51 53 4 มา 42 ครับ 47 41 43 หลักร้อยวันลอยกระทงนะครับ 6 ครับ 652 ครับ 654 657 651 653 642 ครับ 647 641 643 นะครับ เน้นไปที่นะครับ 52 54 42 นะครับ 652 ครับ 654 แล้วก็ 642 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวม วันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ เป็นว่าขอให้โชคดีครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ สุขสันต์วันลอยกระทงครับ